ต้อง ให้มันโดนอีกปะ
ใช่ มันอยู่ได้มันอยู่ใกล้ด้วยไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หรือว่าต้องถอยหลังออกไปอีก
เดี๋ยวมันจะตัดกัน อ่ะ ลอง ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวทำผมใหม่นะลุกขึ้นมาเซ็ตผมใหม่
โอ้
ผมมันเบี้ยว
เราต้องใส่ข้างอะเธอ จะเอาใส่กลางเหรอ
อ๋อ แสกใช่แสกกลางเมื่อกี้มาแสกข้างไง
จะเอาใส่กลาง
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันแสกกลางไงแต่จะให้เธอมาแสกข้างไงเออ
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ใส่แว่นแล้วมาแสกกลาง
เออ
อืม
ได้ไหม
ได้ได้ ลองเต็มตัวดูคราวนี้
ฉันนั่งเรียงอะไรเต็มตัว
เอาขาข้างข้างนี้ ใช่ขึ้นมาอ่าโอเค แป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวปรับค่ากล้องแป๊บนึง ภาพมันสปอต Center อ่ะ ตรงนี้แสงจะเปลี่ยนละ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวไม่ไฟสีเขียว คราวนี้เอา เอามาพันตัวเลย
จะไป
ของ อ่ะ พร้อมได้ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวอันนี้ใหม่ ของ ของสีไฟ อันนี้น่าจะเหลืองนะ ลองดูใช่สีเหลืองไหม
อ่างานวัดเลยอ่ะ
แต่เขาก็เรียกหลอดหลอดงานวัดนะ
เออ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนี่ใช่เลย ระวังไฟดูดนางแบบนะเว้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
<laughs> นั่งนั่งอยู่นี่
ดูเดี๋ยว ดู ดูให้ร้อง ร้องตะโกนดังๆ เดี๋ยวเอาไว้เขี่ย
โอ้โห
พี่เตรียมถีบแล้วเนี่ย
พี่
<laughs> ว่าเวลาไฟดูดเขาต้องให้ถีบเออต้อง
ถีบไงต้องถีบ
คนส่วนใหญ่ตายไม่ใช่ตายเพราะไฟดูดตายเพราะโดน
ถีบ
ดูถีบ
ถีบ
อ๋อเหรอ
อันนี้
ขออย่าถีบ
อันนี้ไม่สวย อันนี้ไม่สวย โทน โทนเหลืองฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ
ฟาดหน้านางแบบนั่นน่ะ อืม
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ แล้วต้องเอาอันนี้มาด้วยไหม
เดี๋ยว
อ่ะบอกคนดูครับบอกว่ารอดูคลิปเต็มที่นี่เร็วๆนี้นะ
เราดูคลิปเต็มที่นี่เร็วๆนี้นะคะ
โอ้โหเสียงสองเว้ย
เสร็จ <laughs>